มองทั้งงาน หนุ่มชุดบอลร่วมงานแต่ง ลูลู่ ที่แท้คือนักร้องดังคนนี้ แต่งงานชื่นมื่นไปอีกคู่สำหรับลูลู่ขีดกลางดวงฤดี บุญบำรุง หรือลูลู่ อาสยาม กับชาติ สุชาติ หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 17 ปี ทั้งคู่ได้เข้าพิธีแต่งงานวันนี้วันที่ 12 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 66 ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง นอกวงการ และครอบครัวของทั้งสองฝ่ายร่วมงานเป็นสักขีพยานจำนวนมาก เช่นเดียวกับก้อง ห้วยไร่ นักร้องหนุ่มลูกทุ่งชื่อดัง ที่ได้ไปร่วมงานแต่งรุ่นพี่ลูลู่ โดยสวมชุดบอลชิวๆไป ตามที่พี่ลูลู่บอกแต่งตัวมาได้เลย สบายบายโดยหนุ่มก้องโพสต์ภาพร่วมเฟรมแสดงความยินดีลงเฟซบุ๊กระบุข้อความบอกว่าแต่งเลย แวะมากินเบียร์ เดี๋ยวต้องไปงานต่อ งานนี้เรียกเสียงฮือฮาอย่างมากเลยทีเดียว